สวัสดีครับ ก็เป็นการ re-rank กลับขึ้นมาแล้วโอ้โห ตอนนี้ผมก็มาอยู่ Commander ก็สิ่งที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือเล่นอัตตานะครับ combo กับไอเทมที่ได้รับการ buff มาก็ได้ว่าได้นะ ซึ่งไอเทมชิ้นนั้นก็คือนะครับแป๊บนึงนะ ขออนุญาตขับรถก่อน ก็คือไกอาร์นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ไกอาร์ Standard เนี่ยครับได้ทำการเพิ่ม passive skill ติดตัว Bloodline นะครับ ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปจะเพิ่มผลฟื้นฟู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเราจะได้รับผลฟื้นฟูสูงสุดที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเมื่อเลือดเราต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เป็น skill ที่ว้าวซ่ามากเลยนะ แล้วก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าอัตต้าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เด้งเลือดเก่งมากๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ย combo เข้ากับไอเทมไกอาร์แล้วแบบโอ้โห ยิ่งเลือดน้อยยิ่งเด้งเลือดแรง เรียกได้ว่าเป็นอมตะก็ว่าได้เลยนะครับ โอ้โห แม่งโซ่หลุดจัดๆนะครับผม คือไอเทมชิ้นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมาดูตัดเลือดเกมนี้เนี่ย เกมนี้ตัดเลือดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกหนึ่งรอบ เนี่ยเห็นไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆสามารถเด้งเลือดได้สูงสุดมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงออกไก่อาร์เลือดต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันบ้าหรือเปล่าวะ คือเกมนี้แม่งระบบตัดเลือดมันค่อนข้างจะกระจอกหมอกหมามากนะครับ คือส้นตีนอะไรก่อน แต่ตัดเลือดแม่งน้อยเหลือเกิน อุ้ย ผมนึกว่าเลือดมันยังไม่เต็มนะ <laughs> เมื่อกี้ผมนึกว่ามันเลือดครึ่งหลอดเลยพุ่งเข้าไปนะครับ โอ้โห เกือบลั่น โอเคนะ เดี๋ยวเราออกเป็นชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเลือดเยอะๆเนาะ อัตตานี่ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ เผื่อไม่รู้ พร้อมลั่นไว้ก่อน อันนี้เขาอยู่กันเยอะจัง โดนดึงเราก็ไม่น่าตายอ่ะ ผมไม่รู้ แต่ไม่โดนดีกว่านะครับ คิดว่า เกี่ยวกลับมาตรงนี้ โอ้โห โดนใบ น่าจะตีแก๊กกว่าเพื่อน ลาด อ้าว ลาดไม่ทัน ชิวๆนะครับ เพื่อนแบกเกมนี้ เดี๋ยวเรามาเซตมังกรนะ เดี๋ยวระหว่างรอรอเป็นรองเท้าเกาะนะครับ ก็ประสิทธิภาพก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผม เอรันดอร์ตีดาร์กอยู่นะ เดี๋ยวเราแวะไปทักทาย สวัสดีจู้ ช่วยด้วยจู้ ยังไงครับ ไล่ โอ้โห เพื่อนเราไม่กล้าว่ะ โอ้ย โกวิล่าก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะ แต่ตัวละครผมแก้โกวิล่าจัดๆเลยนะครับ เพราะว่าผมสามารถแบบกดนี่ได้รัวๆเลยนะ เด้งเลือดจาก skill ของผมอะ และอีกอย่างโกวิล่าขาตายนะ ก็คือโดนผมปิดได้หมดเลย นี่ครับ บวกกับโรลิออนก็แก้โกวิล่าด้วยเหตุผลคล้ายๆกัน ก็คือมันบอลมัน เอ โอ อี มันก็จะเคลียร์ลูกกระจอกได้ค่อนข้างจะง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราได้รองเท้าเกาะ แล้วเราก็ขึ้นเป็นอันนั้น แล้วเราก็ปุ่ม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 สกูบิดูปับป่า เดินดุ่มๆเข้ามาเลยนะ โอ้โห รุ่นใหญ่รุ่นโต ขังต้องฟิกนะ อ้าวไม่มีก็แตกเดี๋ยวครับ เขาเรียกว่า เอส คิว ให้เพื่อนรัดได้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคลับนะครับผมเปล่าหรอกผมรัดไม่ได้เอง ชิวๆนะครับผม re rank มาใหม่ๆมันก็จะง่ายๆนะ เพราะมันรีไปสักพักแล้วผมเพิ่งมาเล่นนะครับ เอ่อ ไม่น่าได้นะ ปล่อยดีกว่า ไปเอาคลิปกลางดีกว่า ถ้ามีแค่โกวิลล่าผมไม่น่าตายนะ แต่ถ้ามี อุ๊ย โอ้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 สตันให้หนึ่งที อ้าวไม่โดน บุ้ม ปั๊ม เรียบร้อยนะครับผม โอ้โหโรลิออนเราค่อนข้างจะโหดมากเลยนะ เอาดี แม่งโซ่หลุดมาจากไหนวะน่ะ โอ้ฮีโน่น่าจะกดดัน ทีมเราได้ดีมากๆแล้วนะครับ อยากได้ไกอาแล้วนะ อยากสัมผัสความมืดมิด <laughs> ก็ช่วงนี้ก็จะมี เอ่มเรียกว่าเป็น เทรนด์นะครับ เทรนด์ Mobile Legends กำลังมานะ ผมก็เคยเล่น Mobile Legends แล้วนะครับ แต่สำหรับผมมัน ไม่ค่อยใช่ทางสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเล่น Rov นะครับ เพราะแต่ก่อนผมเล่น Mobile Legends มาก่อน Rov อีกนะครับผม ก่อนที่แบบ เกมมันจะบูมบูมบ้าบ้าเข้าใจปะ อธิบายไม่ถูกนะครับ สำหรับผมรู้สึกว่า Mobile Legends มันแบบไม่ใช่ทางผมสักเท่าไหร่นะครับ ภาพมันเอาดีผมว่า Rov ภาพมันสวยกว่านะ อย่าง L เนี่ยผมก็เคยไปเล่นนะครับ ตอนที่ Wild Rift มาใหม่ๆนะ ก็ตอนแรกคิดว่าทำมาดีนะครับ แต่กลายเป็นว่ามันแบบ มันเล่นยากเกินไปสำหรับผมนะครับ เออ ผมก็เลยเออเล่น Rov ต่อ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ เอ่อ แอนิเมชันใน Wild Rift มันไม่ได้ก๊อปมาเป๊ะๆจาก L นะ ผมก็เลยแบบ โอ้โห ผมอยากได้ L ในมือถือ ไม่ใช่อยากได้ Wild Rift มันก็นั่นแหละครับผม เพราะผมเล่น L ไง เออ แล้วพอผมเล่น L เว้ย อันนี้เรานอกเรื่องนอกรางมาเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ โอเค เราไปเลนบนกันต่อเนาะ ไก่อากำลังมาแล้วนะครับ พร้อมลั่นจัด คือตัดเลือดแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ มีแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ มีนะ แต่ ประโยชน์ของตัดเลือดจะมากขึ้นด้วยซ้ำไป ต้องคิดแบบนี้ปะ ว่า ถ้าไม่มีตัดเลือดแล้วเจอตัวละครเด้งเลือดกงๆออกไก่อาแม่งเกินไปว่ะ โดยเฉพาะแท้งนะครับ นะ แท้งเนี่ยตัวดีเลย บวกกับ amulet ได้ทำการปรับมาใหม่นะ ส่วนตัวผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ลด cooldown มันหายไปนะ amulet หนึ่งเหตุผลที่ผมชอบมากๆเลยคือมันได้ลด cooldown แล้วก็ได้เลือดที่แบบเยอะมากๆเลยนะ เยอะแบบโอ้โห สองพัน ดูตอนนี้ดีเหลือพันห้า what the fuck ก็เป็นการปรับไอเทมใหม่นะครับ มอบเกราะแล้วก็ต้านเวทกลายเป็นไอเทมที่ คือออกแม่งได้ทุกเกมนะครับ เพราะว่า passive ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ เด้งเลือดแบบ ไร้เหตุผล อยากเด้งแบบเด้งรัวๆ คือไอเทมมันคือ passive โมทอสเลยนั่นแหละครับผม พูดง่ายๆ ใครจะชนะ โอเคผมชนะ <laughs> ยัง ยังไม่พออีกเหรอวะ มันโซ่หลุดกันเกินนะครับ ก็เดือดมากเลยนะดูดิการ พี วี พี โอเคไก่อ่านมาละ จริงๆ ถ้าผมออกเกาะไฟมาก่อนใช่ไหม ผมอาจจะรอดก็ได้นะ เพราะว่า โอเคผมไม่รอดหรอก โดนแต่เวทนะ ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดิ หกสิบ อะไร เนื้อไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ที่แรกมาก็เหมือนที่ผมบอกนะ passive สุด วาลซ่า มากังก้าบอยนะ โอ้ โอเค รอดอยู่ แล้วก็เสีย movement ด้วยนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่หายไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไป เอส พี ดี เฮ้ย ไม่โดน ดักเงา อุ้ย ตึง โป้ง อ้อ ไม่ได้ นะครับ ก็คืออีกหนึ่งเหตุผล และจริงๆนะผมเสียดายนะครับ ที่แบบมันเลือกที่จะเอาความเร็วเคลื่อนที่ออกนะ ผมคิดว่า nerf เลือดน่าจะดีกว่านะครับ มันเป็น nerf ความเร็วเคลื่อนที่เฉย เพราะเวลาผมออกไก่อาเนี่ย ตัวละครส่วนใหญ่ที่ออกไก่อาก็จะเป็นตัวละครที่ผมอยากได้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าไก่อาให้ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะเหลือเกิน คือบางทีเนี่ยเล่นแทงนะครับ รูนที่ผมใช้มันวิ่งเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ วิ่งเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะน้อยเนาะ เออ โป้ง โอ้โห ทอนมีฟิกว่ะ โอเค ผมโดนดูดได้ไงวะน่ะ โอ้โห โรลิออนแม่งเล่นโคตรเก่งเลยว่ะเพื่อน <laughs> โรลิออนแม่ง แม่งเก่งไปว่ะ ก็ชิวๆเลยนะครับ ยกสวย โอ้โห ชมตัวเองด้วยนะล่าสุด ชิวๆเลยนะครับเกมนี้ก็เดี๋ยวไปต่ออีกเกมแล้วกันนะ ถ้ามันจะไวขนาดนี้ มันยัง Commander อยู่นะ ผมไม่รู้มัน re-rank เมื่อกี่วันนะ ผมไม่ได้ติดตามขนาดนั้นนะอืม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  M ไหม เอ็ม วี พี yes sir มันมากๆเลยนะสำหรับ อัตตาไก่อาตอนเนี้ย ผมบอกเลยว่าเมตาจัด